อู้โอ้โอ้ มาเด้ โอ้
เออ
บ้าสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ Ryu PR นะครับผม ในที่สุดผมกับกายครับ ได้มีโอกาสไปเล่นใน The City ประสบการณ์การเล่นครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง ผมได้เอาคลิปจาก stream ของผมนะครับ ซึ่งผมจะ stream ใน YouTube นะครับ ทุกวันพุธกับวันเสาร์เวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มใครอยากเข้ามาพูดคุยก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกใน City ผมจะเป็นยังไงฮะจะโดนเขาตบหรือจะตบเขาครับ ไปดูกันได้เลยครับคลิปนี้ใช้เวลาตัดค่อนข้างนานมากๆ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมนะฮะถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ
ริว noob ริว noob ริว noob ริว noob
โอ้ hello man hello man wait
What's up man
you are so big bro you big guy
เอานี่เลยริวเอานี่เลยริวต่อเลย
ไหนนี่อ่ะ นี่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงเห็นไอ้เหี้ยหน้ากากแพ้ไหม He can shoot for shit bro.
อ่า โอเค โอเค ได้
Ryu I can't go in bro.
ทำไมอ่ะ
These two guys are on the opposite side อะ
Fight me then. นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องสู้กับกายนะครับในตานี้ No เว้ย chill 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 แล้วดูไอ้กายโพสใส่ผม
โอ้ I will post this.
ผมจะกันมันยังไงเนี่ย
ไอ้กายอย่าไอ้กาย
เราก็เลยต้องแยกกัน เราก็เลยต้องสู้กันครับตอนนี้ <laughs> แล้วดูตัวไอ้กายดิแม่งตัว แล้วคนที่ไอ้กายบอกมันชูไม่ลงมันก็ชูอัดหน้าผมไปครับทุกคน
ใหญ่อะเอาไม่ชูนะ ไอ้กาย Yo he shoot down he shoot down bro.
มึงบอก ว่า มึงบอกว่าชูไม่ลง
Oh shit.
เออเพื่อนไป เอ้ยโอ้เพื่อน เฮ้ย แต่พอดีว่าทีมผมโหดมากครับเพื่อนผมแม่งโคตรแบก
เฮ้ย เฮ้ย
เราเราไม่ไว้ใจตัวเองให้เพื่อนเล่นก่อนตอนนี้นะฮะ เออ โหเพื่อนเอาเลยเหรอ
โอ้
แล้วมันก็ถึงเวลาผมโชว์สเต็ปของผมบ้าง
แป๊บนึงนะ
นี่ไงไอ้กายโดน <laughs> ไปเพื่อน กลับมากลับกลับกลับ
No
แต่เนื่องจากไม่ได้ชูตนานมาก
good guy.
ลูกแรกก็ ว่าวซะแล้วฮะโอ้ดีเลยมาก
Thank you good guy.
และแล้ว ไอ้กายกายมีความเป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะเพื่อน และในที่สุดครับ ผมก็พอจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง ไอ้กาย อู้โอ้โอ้
เอ๊ะ
โอเค โอเค มาเราขอคลิปบ้าง ปึ๊บ เฟกหนึ่งทีให้กายโดด <laughs> เรียบร้อย
เอ๊ะกดไก่โดนกด
และลูกนี้ครับเพื่อนส่งมา corner สามแต้มโอ้โหว้าวอีกแล้วฮะ
เอออุ้ยโอ้เพื่อนสวยมาก
แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราเพื่อนเรายัง rebound ได้ครับ แล้วผมก็ชูตอีกลูกหนึ่ง
ได้กรี
จี จี ครับผม
Let's go
เกมแรกเราทรยศกันครับ เกมต่อไปเราจะไปเป็นทีมเดียวกันเกมแรกมาครับผมอ่านแชทอยู่ครับ
อีวันไหนเออ
ลืมดูมันชูสามเลย
เอ้าเฮ้ยอ่านแชทอยู่ โทษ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 
แล้วหลังจากนั้นครับทีมมันก็ชูตรัวๆเลยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆดูนี่ครับโคบี้ตัวจริงมาเองเลย
เอานี้ไปทำคลิปด้วยนะเรียบร้อยแม่ง โอ้โห เอาจริงนิ้วกูเหมาะเล่นสามสาม โอ้โหโคบี้เจอโคบี้ตัวจริงเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กาย
แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับทีมเราก็แพ้ราบคาบเลยครับผม
เลยมันมันไม่ได้เลยนะ เซิร์ฟเอ้าจบแล้วเหรอ จบไอ้กาย <laughs> มึงเล่นเองอ่ะ
หลังจากนั้นผมก็มาลองเล่นคอสามสามดูบ้างครับเผื่อจะดวงดีขึ้น
เลนเลนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็นั่นแหละครับผมโดน
เฮ้ย
ankle break เพื่อนๆ
เรียบร้อย
แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะครับ
สวยกาย
เพราะผมบอกเลยว่าเกมนี้พวกเราพัฒนาขึ้นมาก
I'm wide open.
โอเค nice let's go เอาเว้ย เอาเว้ย
เพื่อนเราไม่คัดเลยเหรอวะ
นี่ไง
เออ
High Flyer เดไปเพื่อน นี่ไงล่ะ High Flyer ไม่เออ
เออ
ผมหน่วงไม่เข้า พี ซี เลย
แต่ดวงเราก็มาไกลที่สุดได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ในที่สุดทีมเราก็แพ้ไปครับ
อากาชา อันนั้นกาชา
มันน่าจะมี
ผมมาไกลได้กลับมาลองคอร์ดสองสองกันอีกรอบครับผม
เฮ้ย
เปิดมาไกลได้ rebound ครับ
What the hell
ผมก็วิ่งเข้าไปรอสามแต้มจับแล้วชูตลูกแรกคือเรียบร้อยครับผม green
เรียบร้อยไกล ช็อตแรก ช็อตแรกให้ green เติมครับน้อง เรื่องเอ้ยเอาหนึ่งนะ
แล้วผมก็ไปให้ the back ยัดหน้ามันแล้วเฮซี่หนึ่งรอบแล้วขึ้น layup ง่ายๆครับผม
วู้ มันไม่อัปเดตไหนโหลืมกัน ชีดทันปะวะ
สวย
ได้อยู่ สวยเพื่อน
และลูกนี้ครับผมมาที่top of the key ครับ เริ่มจับ timing shoot ได้แล้วฮะ
ได้ได้ได้
green อีกรอบหนึ่งครับ
สวย ชีด no no damn
แต่เนื่องจากทีมเรายังด้อยด้านประสบการณ์นะครับ
รอบูรีบาวดีกว่า
ในที่สุดก็แพ้ไปอยู่ดีครับผม
แต่กันไม่ได้เพื่อน
โอเค my bad my bad my bad
แต่ผมก็ยังดื้ออยากลองเล่นสองสองอีกรอบหนึ่งครับ ผมเลยขอไอ้กายมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งครับ และนี่ก็เป็นช็อตที่สวยๆสำหรับไอ้ กายนะครับผม fadeaway
Nice shot bro let's go
แต่ทั้งเกมเราทำไปสี่แต้มเองครับ ที่เหลือก็โดนมันตบยับเลยเพื่อน
เออ ไม่ลงไกลๆโอเค มา เปลี่ยนบิวครับ
โย
หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจเปลี่ยน build นะครับเป็น
ข้าวเลยเหรอ
two way inside out threat นะครับผมก็เดี๋ยวผมให้ดู stat คร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะ build นี้จะเน้นไปที่
ก็เอ่อ ให้พวกนี้นะครับผมนี่คือบิวที่เราจะมาเล่นเอ่อ
defense นะครับผมที่เหลือก็จะเป็น all round build นะครับจะทำได้ทุกอย่างนะ
ก็ บิวในไมคาเรียแหละ
แล้วก็ที่ผมเอามาเพราะว่ามันตัวใหญ่ดีนะครับแล้วก็ตัวสูงจะทำให้ผมกันง่ายขึ้นนะครับเอาง่ายๆผมจะได้มีประโยชน์มากขึ้นนั่นแหละครับผมเปิดมาผมก็warm up ก่อนครับลองเล่น สองสอง ดูนะไม่ได้เล่น build นี้นานแล้วครับก็ลองดูว่าเราทำอะไรได้บ้างกับ build นี้นะฮะ
ถูกปะล่ะ
เออ สวยเพื่อน
เพื่อนๆดูช็อตนี้นะครับ ไอ้กายแม่งทำ move อะไรไม่รู้งงมากโคตรเฟี้ยว
คาติ Damn
ช็อตนี้ครับผมก็วิ่งอ้อมมา
เฮ้ยไกล
cut เข้าในนะครับ รับลูก fake หนึ่งทีแล้วก็ขึ้นง่ายๆไปครับ
ดังเก็ต
นี่
ต่อมานะครับผมรับบอลมาออกขวา behind the back กลับมาแล้ว cross กลับไปครับ แล้วก็ hop step แล้วก็ขึ้นไปเลยง่าย
Yes sir
ๆ เลยครับผม
อ๋อฮอปเซต
ก็เหมือนเดิมครับนะเราก็มาได้ไกลสุดแค่นี้ครับไอ้กายโดน
No มันวิ่งอยู่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
dunk ยัดไปครับ จบเกม
เฮ้ยโอเคเอาอีกรอบอีกรอบว่าเราสู้ได้ไกลว่าเราสู้ได้
หลังจากจบเกมแรกไปผมดูวิธีการเล่นของเขาผมคิดว่าเราสามารถสู้ได้ครับผมผมก็ เลยขอไอ้กายขออีกรอบ
Nice shot nice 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 block
หนึ่งนะ เราอาจจะเริ่มไม่ค่อยสวยครับ ฝั่งนั้นอยู่ดีก็shoot mid-range แบบงงๆครับ แล้วก็ขึ้นแบบง่ายๆนะ
โอ้
โอ้
ในที่สุดครับพวกมันคิดว่าเราง่ายไงมาเลย
ดูดิ
shoot ไกลครับทีนี้ก็ไม่ลงเราก็ได้
ไกลเกินในไกลเล่นบอล
rebound ทีนี้ก็เป็นตาของเราบ้างครับ
Nice
เพื่อนมาดูช็อตนี้ครับผมจับบอลได้บอลปุ๊บวิ่ง dunk ยัดไปก่อนเลยครับ
โอ้
ลูกแรก play ต่อมาครับผมได้บอลมาครับ
my
มันประกบผม สองคนนะผมก็เลยส่งออกให้กายครับ
ถ้าซื้อ
เชื่อใจเพื่อนดีที่สุดครับ
เอาไอ้ไกล
วินี
เรียบร้อย สามแต้ม
Yes sir
ผมเชื่อใจกายและกายก็เชื่อใจผมบ้างครับ ส่ง corner อีกรอบ
Green
Yes sir
หนึ่งครับผม
Yes
ไม่หยุดแค่นี้ครับไอ้กายวิ่งออกไปมันประกบสองสองคนอีกแล้วฮะ
อุ้ยโอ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 ้ย
ชูตสาม
กรีนี่
โอ้
เรียบร้อย
ยไอ้กาย
ลูกนี้ผมได้ rebound มานะครับผมส่งไปให้กายครับไอ้กายมีเทคโอเวอร์นะให้มันเล่นเลยครับ
มีบาลได้
แล้วมันก็
เฮ้ย
post up นะ แล้วก็ hop step post shot นะครับผมเรียบร้อยไปเลย
โอ้ my โอ้ my
กรีนี่
โอเค
แต่มาถึงลูกนี้ครับไอ้กายมันเล่นจัดไงมันมีเทคโอเวอร์แล้วมันโยนครับ
เฮ้ยไกลเวอร์
โอ้ไม่ลง
ไกนี่
เฮ้ยมันเขียวโคตรเขียวเลย
แต่ในที่สุดครับเพื่อนๆก็อย่างที่เดากันแหละฮะในที่สุดมัน
No
มึงอะโอ้โห
ก็มาถึงช่วงเวลาที่โชคเราหมดครับแล้วมันก็ส่งมาใต้แป้นขึ้น
way
dunk ยัดแล้วเราก็แพ้ไปครับผมแต่ ผมบอก เลยนะว่าเราพัฒนาขึ้นมากนะเกมนี้นะฮะต่อมาผมกับกายตัดสินใจไปเล่น
Damn nice try nice try
สาม สาม กันครับเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับผมเปิด possession แรกมาครับเขาวิ่งไปที่ wing ซ้ายนะครับจับชูตสองแต้มนะครับผมไม่ลงครับได้ rebound ครับผมจับบอลวิ่งมาครับวิ่งยาวๆแล้ว
Rebound boy Let's go
dunk เลยครับผม
ได้
ต่อมาครับเขา fake หนึ่งทีไอ้กายบล็อกได้สวยมากจับบอลมาแล้วส่งมาที่ผมส่งไปให้เพื่อนครับแล้วเพื่อนก็ส่งมาที่ไอ้กายครับผมสามคะแนนลูกนี้
ได้บล็อกเหรอ
เฮ้ย
ไม่ลงครับ
ไอ้บล็อกได้
มีบาลได้เอขาว
โอ้นายไทย
ต่อมาครับฝั่งนั้นเริ่มเปิดสามคะแนนบ้าง
อ่า
สวย
แล้วครับผม
yeah yeah
เซอร์เว้ย
possession ต่อมาครับเปิดอีกสามคะแนนแต่ไม่ลงนะครับลูกนี้
โหมันสกรีนแบบตัวใหญ่มากเลยว่ะ
rebound ได้มาส่งมาที่เพื่อนส่งมาที่ผมแล้วผมก็
เอาเลย
dunk ยัดลงไปครับ
อืมมาดิมาดินี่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 ไอ้กันก่อนกันกันกัน
ผมโมเยอะไปหน่อยครับลืมกันครับวิ่งกลับมาไม่ทันโดนสามคะแนน
เวน
โอ้
แต่ไม่ลงครับลูกนี้
ฟาดเบรก
ไป
เขาส่งกลับมาที่ผมส่งไปที่เพื่อนสามคะแนนจาก
เดียวตอนเนี้ย ฟาดเบรกเดียว ชุด สวยเพื่อน
corner
yes yes yes
ต้องบอกเลยนะครับว่า point guard ฝั่งนั้นเร็วมากครับเลี้ยงเข้าไป
กูโดนสกรีนวะ
draw double team แล้วส่งมาแต่ผมอยู่ตรงนั้น
บล็อกนี่ไงทำอะไร
ไม่ดีครับ
สวย
ทำอะไร
หลังจากนั้นครับ point guard เขาก็จับแล้วก็ behind the back แล้วก็สามแต้มไปครับลูกนี้เรียบร้อยจากนั้นผมรับบอลมาครับ
อ่าโดนว่ะ
play ต่อมานี่รับบอลมาแล้วส่งออกไปให้กายส่งไปให้เพื่อนแล้วก็ mid-range เลยครับ
เอาเลยเหรอเพื่อน โอเค
เรียบร้อยต่อมาครับ point guard ฝั่งนั้นครับมาจะชูตไอ้กายเลย
กลัวใคร
go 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 go
โดดครับแล้วโดนส่งเข้าใน center dunk ยัดไปเรียบร้อยเลยฮะ
อ่า fuck เลย
play ต่อมาครับไอ้กายส่งมาที่ผมนะครับผม cross มาแล้ว cross center อีกรอบนึงแล้ว dunk เข้าไปสวยๆอย่างนี้เลย้ครับ
มาเด
point guard ฝั่งนั้นมา behind the back สองรอบครับมาด้านซ้ายขึ้นเลอย่างงาม แต่ว่าไม่ ลงครับเพราะโดน contest นะแล้วก็ได้
Nice one ball let's go
rebound มาครับแต่โดนฟาวไป
เออเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
เอาเว้ย
ฮานวูตีฮานวูตี
<laughs> แปลว่าอะไรวะ
หน้ากาก
ฉากต่อมาครับผมรับบอลมาครับมันมา double team ผมครับส่งออกให้กายครับลูกนี้สามแต้มแต่ไม่
ไก
กรีนี่
ลงครับผม
อ๋อ hell no
หลังจากฝั่งนั้นได้ rebound ก็ส่ง fast break มาครับแต่ว่า point guard เขาไม่เลือกจะขึ้นนะครับออกมาข้างนอกแล้วก็ส่งให้ center ด้านในครับแล้วก็ขึ้นแต่ว่าไอ้กายฟาวอย่างสวย
อุ้ย nice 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 good foul good foul good foul
ฮะ
เออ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 จูบนมแม่งกันเองริว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยกันเฮ้ยดีมาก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 เฮ้ยอยู่ไม่ได้ดีมากโอ้โห
เอ อ
ยังได้เหรอวะ
เพื่อนดูช็อตนี้ครับผมเห็นเลยเพื่อนแม่งออกมารับบอลแล้วแม่งตัดเข้าในแล้วขึ้นเลจากตรงนั้นนะฮะ
ตอนแรกจะจะลงแล้วนะตอนแรกไม่ลงนะตอนแรกลุ่งตอนนี้ลงละ เฮ้ย
โคตรสวยเลยฮะทำได้ไงไม่รู้
โอ้ my god เฮ้ย
ช็อตนี้ครับเขาส่งมาไกลมากครับแล้วก็ point guard เขาเลี้ยงอย่างผิวเลยฮะแล้วชูตแล้วลงไหมไม่ลงครับลูกนี้
ยังไงต้องเดามาแล้ว เฮ้ย เออว่าแล้วไม่ลง คือกูมองแล้วกูมองแล้วทรง
จับบอลมา fast break ครับ
เนี้ย
แล้วผมก็
เฮ้ย เฮ้ย
Euro step เลไป เอาจริงตัวผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
โอ้ว้าว
ว่าแม่งลงได้ไงวะ
คือเอาจริงกูคิดไปแล้วแหละแม่งแม่งจะลงอ่ะ
ต่อมานะครับ
คือแบบเล็งไว้ละ
point guard เขาเลี้ยงขึ้นมาครับผม
เฮ้ย
แล้วก็ส่งไป center ข้างในง่ายๆไปครับช็อตนี้เป็นความผิดผมเองครับที่ผมวิ่งมาไกลเกินไปนะครับบอลเกือบหลุดนะ
โอเคโอเคโอเค bro เฮ้ยไอ้ไกด์ไอ้ไกด์เจอแล้ว
แล้วรับได้แล้ว cross มาขึ้นเลไม่ลงครับ
เออ rebound
แต่ผมเล่นฝืนมากจังหวะนี้
Give it back
เนี่ยผมเล่นฝืนมากเลย ทำให้เราเสียบอลนะทำให้เขาส่งบอลกลับไปทั้งสามแต้มทันนะครับ
No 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 no
แล้วก็ โดนชูตสามเลยครับผม
no no อะไรอะไรได้อยู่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 
แล้วฝั่งเรา fast break กลับบ้างครับ ส่งมาที่กายครับ แล้วจังหวะนี้กายส่งกลับมาที่ผมแล้วติดครับออก
อ๋อตกใจ
กูบ้างกูจมนมกูบ้าง
จังหวะนี้ครับกายส่งมาให้เพื่อน top of the key ครับส่งไปให้ผมที่ปีกครับแล้วผมวิ่งขึ้นมาเลขึ้นไปยัดหน้ามัน เลยครับ center
Oh my god โอเคโอเค
จังหวะนี้
สาม
ระวัง
ไอ้กาย
ไอ้เหี้ย
นมระวังนม
บอกระวังนมระวังนมนะครับฝั่งนั้นวิ่งไป fade สามครับไม่ลงครับโชคดีมากส่งมาที่ผมครับ
กันอยู่กันอยู่ สวยเพื่อนไป
จังหวะนี้ยังไงครับเข้าไม่ได้โดนสองคนเราส่งออกให้กายก่อนครับกายส่งออกมาให้เพื่อนและเพื่อนสามคะแนนมีเทคโอเวอร์ครับผม
โอเค Oh my god ไอ้กายไอ้กายไอ้กายโอเค focus focus bro focus we gonna win bro
จังหวะนี้เราต้องตั้งใจกันมากๆนะครับ เพราะตอนนี้คะแนน สิบห้า ยี่สิบ นะครับผมเราจะให้เขาตามติดเรามาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
focus focus โอเคโอเค
เราห้ามให้สามคะแนนเขาเด็ดขาดนะครับผมแต่ว่าเพื่อนเราฮะ
ไม่สามไม่สามสองได้สองได้อย่าสาม
เพื่อนเราปล่อยสามคะแนนนะครับผมก็เลยแบบ
โอ้เพื่อนได้สามอ่ะหรอ
เออไม่เป็นไรเราจะสองแต้มสามแต้มเราก็ชนะแล้ว
งงมากแต่ไม่เป็นไรครับไอ้กายบอกเรายังมีโอกาสอยู่ครับ เราแค่ทำสองแต้มเราก็ชนะแล้วครับ
ชิลชิลโอเค
ผมได้บอลมาครับ ผมพยายามเลี้ยงแบบตั้งใจค่อยๆเลย แล้วมันโล่งอย่างนี้ก็ dunk ไปครับผมจบเกมครับ แล้วก็นั่นแหละครับเพื่อนๆในที่สุดเราก็ชนะ
Oh my god man
สักทีครับผม
กูว่าเรา ten streak กับเกมเนี้ย
ten streak bro let's go man
เกมต่อมาครับผมเปิดเช็ค stat ฝั่งตรงข้ามก่อนเลยครับผม
อ่าโอเค เป็นแบบ all around ปะ
เปิด possession แรกมานะครับผม fake แล้วก็ขึ้นไปโง่ๆครับก็เลยไม่ลงครับ ฝั่งนั้นได้ rebound ส่ง fast break ไปแต่ว่าเพื่อนเราได้
กายตอบอะไรวะเพื่อน
เฮ้ย
steal ครับ
เฮ้ยกูเราทำได้กูเราทำได้
จากนั้นก็ส่งมาให้ผมนะผมมันโล่งเลยผมก็เข้าไป dunk ยัดเลยครับผม
เอ้ย
เออ
อ๋อโอเคเอ่อ
โกมึงโกมึงใช่ไหมลืม
แป๊บนึงนะ Yeah I bad
เพื่อนๆดูช็อตนี้ครับผมส่งออกไปให้กายนะครับแล้วผมก็ออกมารับบอลนะครับจะ pick and roll แต่ว่าพอดีมันโล่งครับเลยจะเข้าไป
พี่กันโลไหมเพื่อน
dunk เลยแต่มันดันบล็อกผมได้เพื่อนๆ
Oh my
อู้
แล้วมันยังเก็บบอลได้อีกต่าง
god มาโดน
หน้าสะบั้น
หากครับ
กูนะ
แล้วก็โดนส่งไปสามแต้มเลยครับผม แล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างเป็นเกมที่สูสีเหมือนกันนะครับฝั่งนั้นชูตไม่ลงบ้างลงบ้างฝั่งเราก็ชูตไม่ลงบ้างลงบ้างนะครับส่วนสกอร์ฝั่ง
เชี่ยเดี๋ยว โอเค ไป
เราที่ได้เยอะที่สุดเลยก็จะเป็นสกอร์ fast break นะครับผม
let's go let's go ได้ได้กูได้กูได้ โอเค nice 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 โอ้มันไม่ชูดว่ะ นี่กูนึกว่ามันจะชูดเมื่อกี้
แล้วเพื่อนๆดูช็อตนี้ครับเพื่อนส่งมาให้ผมครับแล้วผม fake มันคืนบ้างครับมันโดดที่ที่ผมก็เข้าไปเลเลยครับง่ายๆ
โอเค
Let's go let's go no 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 เฮ้ย
สวย
โดนว่ะ คม คมจี
ดูช็อตนี้ครับเพื่อนๆ ผมวิ่งมาครับ behind back ไปหนึ่งทีครับ พยายามจะเข้าข้างในนะ แล้วผมก็ส่งออกเพื่อนครับ ทีนี้สังเกตเพื่อนอยู่ไกลมาก มัน fake หนึ่งทีแล้วมันชูตเลย
เพื่อนเอาเลยเหรอ
แล้วดันลงอีกครับ
โอ้ โอเค
point guard ฝั่งนั้นวิ่งมาครับ step back พร้อม take over shoot แต่ไม่ลงครับเราโชคดีมากนะ
Damn nice
ตอนนี้เพื่อนส่งมาที่ผมนะ ผมส่งกลับไปที่เพื่อนครับ แล้วก็ชูตสามจากโคตรไกล
No way
โอ้ย
No way
โอ้โห
Oh my god เฮ้ยนะ
ไอ้เร็ว
โหไม่จืด wait that's my plan โบ ทำนะทำนะ ขึ้นเลยขึ้นเลย สวยเพื่อน let's go ปรับ สิบสองนาทีแล้วก็ปรับเป็นเอ่อ Hall of Fame ความยากครับ
สวยเร็ว
เฮ้ย
วันนี้สกอร์มัน
ด้วยนะ
สิบสี่ สี่นะครับผมต้องทำไงก็ได้ให้เราได้แต้มนะ
สิบสองนาที Hall of Fame ครับ
วิ่งมาเลี้ยงคอไปทางซ้ายครับ เราเลี้ยวยาวไปเลยครับผมตักไป
Let's go
สวยเร็ว
มาถึงตอนนี้ครับ มันส่งมาที่ปีกซ้ายเลยครับชูตไม่ลงครับ
อ่าโอ้ยสองสองแต้ม สวย ไม่ลง yes
เราได้ rebound ครับผม เพื่อนส่งมาที่ผมนะ
เจนเจน calm down
ผมก็บอกว่าเออใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับผม แล้วผมก็เลี้ยงยาวมาเลยเพื่อน แล้วดูตอนนี้ครับ ผมส่งออกแล้วแม่งติด แล้วดูผมเกือบออกครับเพื่อนๆยังดีเก็บบอลได้ครับ
Are you fucking kidding me?
แล้วเพื่อนจับบอล
หยุดเพื่อน
อื้อหือแต่ไม่ลงครับ
ไอ้ สวยใกล้
ไอ้กายได้ rebound นะ ผมเลี้ยงเข้ามาครับ ยังไงตอนนี้
ไป and one อ่า
โอ้ย
ช็อตนี้ครับ ผมจับได้บอลมาครับ ผม behind the back cross แล้วพยายามจะเข้าในนะ แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับ ผมส่งออกให้กาย แต่ช็อตนี้กายฝืนไปนิดนึงครับ เลยไม่ลงนะแล้วมันก็ได้ rebound ครับ
Oh shit โอเค
จากนั้น point guard ก็เลี้ยงเข้าไปใต้แป้นครับ แล้วเรา double team ก็สองคนเนาะ ก็เลยโดนชูตสามแต้มจากด้านขวาเลยครับผม
Damn คือเราต้องชูสามให้ได้อะแม่งสำคัญว่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝั่งเราได้บอลปุ๊บก็เน้น fast break ครับ
ยังดีเรามีเพื่อนชูสามได้
ส่งยาวมาที่ผมวิ่งยาวมาเลยครับ แล้ว dunk ยัดฝั่งนั้นไปเลยฮะ
โอ้ไหวนี่ไงโปสเตอร์นะครับน้อง
แล้วตอนนี้นะครับสกอร์เป็น สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะ เราต้องห้ามให้เขาได้สามแต้มเด็ดขาดครับ ส่งมาด้านซ้ายยังดีเป็นสองแต้ม แต่มันฉลาดมาก ส่งไปที่ corner แล้วโดนสามแต้มครับ
ฉลาดคิด
นี่ไอ้กายบอกว่าเราควรเอาสามแต้มนะครับ เพราะสองแต้มมันไม่ safe นะ แต่ผมดูแล้วอ่ะเพื่อนเราที่ชูสามแต้มได้มันโดนประกบแน่นเลยครับ ผมเลยเอาสองแต้มเอาชัวร์ก่อนนะ
เอาชัวร์ก่อนแบบ I think like อย่าเขาว่าสามยากว่ะไอ้นั่นไอ้ตัวแดงมันไม่ปล่อยเลยเว้ย
แล้วช็อตนี้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ใครทำแต้มได้ก่อนคนนั้นชนะไปเลยครับ เรา point guard ฝั่งนั้นเลี้ยงเข้ามาแล้วมัน dunk โคตร
โห
ไกลจบเกมเลยครับผม
what the damn
I I it was a good game.
good game good game good game หรือพอแค่นี้ก่อนวะไกลวันนี้ ฮะ
พอก่อนก็ได้
โอเคครับ
อัปยศมามากเกินละ
เอออย่างน้อยก็ได้เราชนะก็ไม่ได้ไม่ชนะเลยนะเอาจริงกูมาไลฟ์อะกูคิดว่าเราจะไม่ชนะเลยพี่ไอ้กายกูพูดตรงๆโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ดูไลฟ์จนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ใครที่ดู YouTube ก็ขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ YouTube บ๊ายบาย